สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายซึมตืมปวงนะคะเด้อ กินน้ำแล้วพี่น้องเด้อ มากินน้ำค่ะ ฮ้อนๆ มื้อนี้ <laughs> ผู้เฒ่าสองคนมาเป็นมือสังหารจ้ะมื้อนี้ ดูอาวุธครบกาย อาวุธครบมือเลยค่ะพี่น้อง จะแม่นเฮาสิสังหารเขาหรือว่าหญ้าสิสังหารเฮา ว่า โอ้ย เมื่อยพี่น้องเอ้ย รถเบิ่งบ่ออก จะแม่นนาหรือไฮ่ <laughs> โอ้ย นาติดโคกค่ะ บ่แม่นโคกติดนาเด้พี่น้อง นาติดโคก ตาก็ใช้เครื่องสังหาร ส่วนยายใช้อาวุธ อุ้ย ตายละ หมดพี่น้องเอ้ย หมด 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 ดูดิคะ จะให้ดู วันนี้เราสังหารกันเรียบ โอ้ย ตายละ ตายละ มดกัด สวัสดีค่ะ ยายซึมหายไปนานเนาะ ยายซึมทำงานค่ะ สองคนตายายทำนาสองคน ถึงหน้าลงไฮ่ลงนาเฮากะต้องลงอ่ะพี่น้อง ไม่มีใครจ้างเขากะเสียดาย เงินบาทเงินเบี้ยยังหายากเนาะ ก็ทำเอง ตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย หญ้าอยู่ อะไรอีตา ลืมผ้า อ้าย พี่น้องเบิ่งผ้าพ่อใหญ่ข่อย กระด้องกระแด้งแม่นอีหยัง แม่นถืกไหวมีดบ่หรืออีหยัง สมาขาดกระด้องกระแด้งจั่งซั้นเนาะ โอ้ย อีพ่อกู ป๊าด เคียไม้ข่อย มันสูเจ้าสิมาขึ้นต้นไม้ข่อยอีหยังกะด้อ บ่ได้ถือมีดมานำเว้ย แม่พี่น้องเอ้ย ขึ้นฮอดไส ขึ้นฮอดไสคะ โอ้ย พู้น ขึ้นฮอดปลายไม้ข่อยพู้นนะ <laughs> ตาบ่นละ ตาบ่นว่าเรามาเล่น <laughs> เล่นอีหยังอีพ่อ ให้พักผ่อนแหน่ เมื่อยเว้ย โอ้ย ตายละ <laughs> สังหารยังไงไหวอะ เครือใหญ่คักพี่น้องเอ้ย มันก็มีไม้เครือเป็นเครือตายเลยเนาะ ไหนดู ดูสิ ดูดิ โอ้ เครือมันใหญ่อยู่เด้พี่น้อง นะคะ ใหญ่อยู่เด้อ อีแม่กู โอ้ ไป เดี๋ยวจะตัดทิ้งละ มาพันธนาการต้นไม้ฉันได้ยังไง อุ้ย หญ้า สวัสดีค่ะ คิดฮอดสุผู้สุคนเนาะ FC เนาะ ยายซึมกะ โอ้ย จิตใจบ่ดี ฟังข่าวลุงพล อันนี้คือหญ้าหวายเด้อพี่น้อง หญ้าหวาย อยู่พุ้นละ แม่นเสียงบ่เท่านั้น เสียงเพลงเหรอ ไม่ใช่เสียงโทรศัพท์เหรอ เป็นหยังอะ อัน ผู้ใดมาหอบอันนี้ขึ้นพอ ไม่ มันหอบติ เออ ตัดแค่ บ่นไปอีตา ตาเอ้ย
คันแท้กูว่าสิปาดหูกูบ่ปาดแม่งจังซี่
ไหน ตรงอันนั้นนะ เอา เขาก็ปล่อยนั่นออกเนี่ย ปล่อยน้ำออกมาเนี่ย พอฟันจ้วงลงไปขวดเต็มนั่นอยู่
เออ ขวด มาปังแท้ๆ เนี่ย คันแท้ขาดเลย พากันนั่งกินอยู่ฮ่มนี่กันโยนขวดใส่หั่น
เบิ่งคอให้แน่นี่พ่อ มดเยี่ยวใส่ติ
เออ แม่งเป็นผื่น
โอ้ ฮ้อนอี
โอ้ ฮ้อนแล้วเป็นผื่นเลย พอแล้ว พอแล้ว บ่ต้องจับอีหยังแล้ว เป็นผื่นเลย มดอีหยังเยี่ยวใส่
มดแดงตัว
โอ้ย มดแดงยังสิเป็นผื่นจังซี่
เอาบ่
เป็นผื่นส่ำฝ่ามือนี่แม่ เต็มคอเลย ตั้งแต่บ่าไหล่ขึ้นไปก้านคอนี่แม่นหมดเลย
มันก็หลายโต
พอแล้ว พอแล้วเฒ่า
หลายโตนี่
พอแล้ว บ่ต้องเฮ็ด
คือจะเห็นรถสีอีซูซุอยู่พุ้น มุมบก เขาบ่มี ในเครื่องมัน
เข้าเขาแล้ว
เออ มันบ่เหลี่ยมมามุมมาเนี่ย
มันเข้าเขาแล้ว ตรงไปฝนไหม มาตัดหญ้าก่อน ตัดต้นไม้ก่อน บ่ขาดแล้ว ทูแล้ว ตัดตะขั้นนี้ ตัดเล็มตะขั้นนี้ลง พอเลย เซาเลย
ตอนเนี้ยเหรอ
ตอนนี้แหละ
เอามันก็แล้วพอดีพ่อเอ้ย หันไปหันกูก็แล้วไปแล้ว เหลือตักเดียวเห็นนี่
ทั้งถุงมันเลย นี่แดนยาชีเลย
อ๋อ เขาบอกเอาหญ้าติ
ครับ
โอ้ย เดาเขาบ่ได้ดอก หญ้าเขาก็เอาแบบอันนั้นน่ะ เอาแบบตรงไหนยาวกูจังเกี่ยว เออ หมด หมด เดี๋ยวเอาไปพอ
ไปเติมน้ำมันเครื่อง
ชอบ จะมุมไหนนี่สวย จะเอาผู้ชายคนนี้อยู่ตรงง่ามไม้